เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิต พารวย ก่อนอื่นก็ ต้องขอโทษขออภัยกับสายรูดครับ3วันดี4วันตาย4วันตาย1วันดีประมาณนี้เนาะ สายรูดนี่มันกะ ยังถือว่า ตกหลุมอยู่บ่อยๆนะครับสายรูดนี่เฮาตกหลุมอยู่บ่อยๆเฮาก็ต้อง ขอโทษขออภัยกับสายรูดนะครับผม นะ ก็ต้องสู้กันต่อไปอีกครับ เขาแน่รุดแน่รุดเข้ากะมาลุงให้คือเก่าถ้ายัง อยากเบิ่งเป็นแนวทางเป็นเพียงแนวทางให้ แนวทางอาจจะตกหลุมบ่อยเราก็ต้อง ไปต้องสู้กันใหม่ครับผมนะสำหรับสายรูดนี่หลุดบ้างเนาะ หลุด เข้าหลุดเข้าเข้าอยู่นะครับผมเราก็ต้องมาเกินวันกันไว้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรจะเพิ่ม นอกจากคำขอโทษนะครับผมขอโทษขออภัยกับสายรูด ฟันศูนย์เนาะ ศูนย์มันไปมาเลครับ ศูนย์ไปมาเลอีกแล้ว มันไปออก01เนาะ มันไปออกตัวจอเฮาอยู่01แล้ววันนี้ก็เป็น6กับหัวหัวกับ9กับหัวเนาะสัดส่วนมาก93ก็ออก63 19ก็ออก16นะ สัดส่วนมากครับ เราก็ต้องขอพูดไว้ก่อนเสมอนะครับว่าถ้าเข้าแล้วก็ขอให้หยุด ต้องเชื่อฟังกันเนาะเพราะว่าได้ก็ดีก็เสียกลับขึ้นไปนะครับนะ สำหรับสายเจาะเนาะสายเจาะมันเข่าอยู่แต่ว่ามันก็เข่าน้อยแรกแล้ว ถ้าผู้ใดบ่หยุดนี่กะ มันอาจจะเอาเงินเรากลับคืนไปนะครับเพราะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกเลขอะไรครับอย่างน้อยถ้าเขาแล้วก็เอาไว้ก่อนนะครับถ้าผู้ใดได้ฟังคลิป ของ Tomนิตตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่ลงหวยตั้งแต่แรกๆก็จะพูดไว้เสมอว่าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดไม่ว่าจะเป็น ล่าหุ้น หวยหยังก็แล้วแต่ครับถ้ามือนั้นมันได้แล้วก็หยุดกับพ่อครับ รู้จากพ่อนะครับมันก็จะลุ่งก็จะรอด ถ้าบ่พ่อนี่โลภมาก ลาภหายมันอาจจะจริงอย่างที่พูดไว้ก็ได้นะครับผมถ้าบ่เชื่อฟังกันเนาะ มา บางคนก็คอมเมนต์ไว้ว่าเอาเฉพาะฮานอยก็ได้ หรือว่าท่านผู้ชมอ่ะ บ่เอาหุ้นแล้วมันบ่ครับ ก็คอมเมนต์ไว้ครับถ้าผู้ใดยัง ต้องการล่าหุ้นอยู่ ถ้าบ่มีคอมเมนต์เฮาก็บ่รู้นะครับว่า อาจจะลงอาจจะมาดูเฉพาะแนวทางฮานอยหรือเปล่าครับ หุ้นยังจะดูยังต้องการตัวเด่นกันอยู่บ่ครับสำหรับล่าหุ้น ครับคอมเมนต์ไว้ก็ได้เด้อครับเพราะว่าบางคนก็คอมเมนต์บอกว่า เลขเยอะ เอาเฉพาะฮานอยอะไรประมาณนี้เนาะเฮาก็บ่รู้ว่า ท่านผู้ชมยังเล่นหุ้นอยู่บ่ครับ เอาเป็นว่า ก็ยังลง ให้ก่อนเด้อครับเนาะลงล่าหุ้นได้ก่อน สำหรับถ้าใครเล่นนะ ถ้าใครบ่เล่นเฮาก็ เลื่อนผ่านนะครับผมนะเราก็ไม่ว่ากัน มา ล่าหุ้นบวกยี่กีสำหรับพรุ่งนี้ครับวันจันทร์จะมีหวยเล่าน้ำด้วยครับเอาไปก่อนครับ ยี่กีบวกล่าหุ้นพรุ่งนี้วันจันทร์ครับ ตัวเด่นครับ2ตัว6กับ7ครับ6กับ7ลูด2ตัว ลูด6กับ7ชอบบนก็ลูดบนชอบล่างก็ลูดล่างดวงล้วนๆดวงกันล้วนๆเลยครับเลือกตัว เลือกฟังผิด มันอาจจะไม่มาเลยหรือว่าอาจจะมาช้า ถ้าบ่เข้าภายใน4ตาก็พ่อครับเราก็ต้องเก็บทุนไว้สู้พรุ่งนี้ครับมันจะคงเป็นไปบ่ได้ที่มันจะบ่มานะมื้ออื่นกันแล้วแต่สมมุติว่านะครับผมนะเป็นเพียงแนวทางถ้าว่าเขาภายใน4ตานี่ก็พ่อ คอยเก็บเงินไปเล่นพรุ่งนี้แต่ถ้าเกิดเข้าตาแรกตา2ตา3แล้วก็หยุดเข้าตาใดแหลกๆหรือว่ายังไงก็ขอร้องให้หยุดนะครับผม ล่าหุ้นเนาะ6กับ7ลูด2ตัวครับจัดไป มา สำหรับฮานอยครับ ฮานอย มาฟังผลฮานอยกันสักหน่อยครับสำหรับฮานอย ฮานอยพิเศษออก1ออก261ครับล่างออก31ครับเขาครับเขาตัวจออยู่ครับผม13เนาะ ส่วนฮานอยปกติออก529ล่างออก27หลุดครับ VIP ออก487ล่างออก63หลุดครับ นะ6กับ9มันกลับหัวฆ่ากันครับผมมา กะไปต่อกันเลยครับสู้ยังไหวกันบ่ ถ้าบ่ไหวเฮาก็ต้องพักนะครับผมถ้าไหวเฮาก็ต้องไปต่อครับผม กับแนวทางหวยฮานอยคำว่าแนวทางเราไม่สามารถรู้นะครับว่าจะออกอะไร พรุ่งนี้ครับสายลูดสายวิ่งพันธงไปที่7ครับ สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่7ครับ ลูด7วิ่ง7 7ตัวเด่นตัวเน้นครับตัวเน้น70 76 70 76เน้น7จับคู่ครับ73 79 70 76 73 79ครับลูด7วิ่ง7ฟันธงเอาอะไรมาฟันนอกบาทนี้ถึงจะให้มันขาดครับ เมื่อคืนนี่อาจจะบ่ได้ใส่มีดฟันนะ วันนี้คือขอเป็นมีดอิโต้ฟันกันเลยกันครับผมนะ อาจจะมาสะแต่ก็ต้องรอกันนะครับผมถ้าผู้ใดยังมักกันกะรอกันเด้อครับผม จบจากหวยลาว หวยฮานอยเฮาก็จะไปลงหวยลาวให้ถ้าผู้ใดเป็นแฟนหวยลาวเฮาก็ต้องไปต่อครับมา ตัวเด่นครับ2ตัว7กับ0ครับ0จับคู่ครับ03 06 09ครับ03 06 09ไปต่อครับผม ตัวกันครับ63 69 93ครับ มันจะเป็นยังไงหมูหรือจ่า63ทวนครับ69 93ครับผม เป็นหมูหรือเป็นจ่าเขาก็ต้องติดตามลุ้นกันอีกทีนึงครับผมกับ ไปต่อครับสำหรับ จับ3ตัวครับ670 070 170 776โอเคครับผม กับ แนวทาง ฮานอย จบ การคำนวณไว้แล้วเราไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งตอนเย็นนะครับผม ก็ต้องทำใจไว้บ้างนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาของตัวเลขนะ ถ้าผู้ใดยังมักกันอยู่กะกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันน้ำเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับ